วันนี้ก็ เป็นวันโกน พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระ พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระก็งดอีกวันหนึ่ง แต่งดสอบอารมณ์เฉยๆเนาะปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้ม นอกจากเข้มแล้วต้องดีกว่าเก่าอีกนะ ต้องพยายาม ทำให้มากขึ้น ติดต่อต่อเนื่อง ความช้า นับหนอใส่กัน ต้นจิตก็นับต้นจิตใส่กันนะ ถ้าตามรูปแบบก็อย่างที่หลวงพ่อท่านเทศให้ฟังนะ มีต้นจิตทุกขั้นตอน ถ้าเรายังไม่ได้ใส่ก็ใส่ จริงๆมันใส่ได้นะ มี พระโยคาวจรรูปหนึ่งท่านบอกว่า กราบ ยังใส่ได้ แต่ว่าอย่างอื่นทำไมมันใส่ไม่ได้มันก็งงเนาะ อย่างเรากราบสติปัฏฐานเนี่ยเราต้องใส่ต้นจิตทุกขั้นตอนอยู่แล้ว กราบเป็นส่วนตัว ทีนี้ จะทำอีบทย่อยตัวอื่นก็เหมือนกันนะ มันก็ใส่ได้แต่ใจของเราเองมันจะไม่ยอมนั่นเอง หยิบข้าวหยิบของก็เหมือนกันนะ ต้นจิตก่อนทำก่อนที่จะหยิบ ต้นจิตขณะที่หยิบ แล้วก็การเห็น ใส่เข้าไปด้วยเนาะ เห็นก็เห็นหนอ ทุกครั้งที่ตาเราเห็น เห็นรองเท้าเห็นข้าวของที่จะหยิบจะจับ แล้วก็ต้นจิตก็ต้องขาดด้วยเนาะ บางทีดูไม่ค่อยออก ถามว่าใส่ไหมใส่ครับ แต่ว่ามันไม่ขาดนะ อยาก ไปหนอให้มันจบก่อน เพราะจิตของเรามันจะน้อมไปไง ตอนที่อยากไปหนอมันก็จะดูที่นามธรรมคือความรู้สึก พอไปหนอมันก็จะมาดูที่มือแล้วนะ ไปหนอไปหนอไปหนอแต่ละขณะแต่ละขณะ การใส่ใจอย่างนี้แหละนะต้องเพียรพยายาม วันหยุด วันที่ไม่มีอะไรเป็นวัน แห่งการที่เราจะเพิ่มความเคยชิน บางครั้ง มันศรัทธามันไม่มี แล้วก็ปัญญาก็ไม่เกิดด้วย ศรัทธาก็คือความเชื่อตามที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนว่าดีนะ ใส่อย่างเงี้ยดี แต่ก็ยังไม่เชื่อ พอไม่เชื่อไม่ได้ลงมือทำปัญญาก็เลยไม่ได้ แต่คนไหนเชื่อแล้วลงมือทำเห็นผล มีเยอะนะข้อนี้ก็มีเยอะ เห็นผลของการกำหนดติดต่อต่อเนื่องกำหนดอีบทย่อย พอถึงตอนนั้นแล้วไม่ต้องให้ใครบอกแล้ว ปัญญามันได้ด้วยตัวเองว่าทำอย่างนี้ดีแล้วก็ลงมือทำ เหมือนกับคน เราทานอาหารเนี่ยเนาะ หมอบอกว่าอาหารนี้เป็นประโยชน์ อันนี้เราฟังเฉยๆยังไม่ได้ลงมือทำบางทีเราก็กินตามหมอบอกบางทีก็ไม่กินแต่พอลงมือทานแล้ว นั่นโรคที่เป็นอยู่ ก็ไม่กำเริบ ส่งเสริมสุขภาพเราให้ดีขึ้นนี่เราประจักษ์ด้วยตัวเอง พอประจักษ์ด้วยตัวเองอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องมีใครบอกแล้ว ต่อไปเราก็ซื้อมากินเอง แบบมีความสุข การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน ถ้าเรามีศรัทธา แล้วก็ลงมือทำเห็นปัญญาว่ามันเป็นประโยชน์ มันจะมีความสุขในการกำหนด ถ้าไม่งั้นมันก็จะไม่มีความสุขหรอกนะออกมาข้างนอกเมื่อไหร่โอ้ยต้องทำเยอะๆเหมือนกับเพื่อนเขา ก็เหมือนกับมาก็เรียกว่าตกนรกทั้งเป็นนะ ยิ่งไปกินข้าวก็ยิ่งโง่คนอื่นเขาช้ากันเราก็ต้องช้า นะความไม่พอใจเป็นนรกนะไอ้บอกนะความพอใจมันก็จะเป็นสวรรค์ แล้วก็ฉันทะ นะที่อยากปฏิบัติมันก็มีด้วย ฉะนั้นถึงย้ำแล้วย้ำอีกเนาะ เขาเรียกว่าเชียร์ให้ทำ เพื่อจะให้ไปถึงจุดไอ้ที่ เห็นประโยชน์ พอจุดที่เห็นประโยชน์แล้วโอ้ยเบาไปเยอะเลยครูบาอาจารย์ ไม่ต้องบอกเลย เอาไปปล่อยที่ไหนนั่นก็ทำได้หมด ท่านทำกับท่านเองกลับไปวัดท่านก็ทำกับท่านเอง แต่ถ้าไม่เป็นตรงนี้ไม่มีทางหรอกนะ กลับจากนี้ไปก็ไม่ทำเลย ญาติโยมเราก็เหมือนกันนะญาติโยมที่อยู่ที่บ้านฟังอยู่ตรงนี้ก็คงจะเข้าใจเนาะ เขากลับที่บ้านทิ้งเลยนะ กลับสติปัฏฐานก็ไม่เอานะ จะเดินจงกรมนั่งสมาธิวันละ5 นาทีก็ไม่เอา เพราะไม่เห็นประโยชน์ไง ทิ้งหมดเลยแต่ถ้าได้เห็นประโยชน์นะไม่ต้องบอกเลย ญาติโยมบางท่านมาโอ้อาจารย์ ปฏิบัติถวายเป็นอาจาริยบูชาแก่ครูบาอาจารย์ทุกวันเลย วันละ5 นาทีอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็คือคนที่เห็นประโยชน์ ฉะนั้นต้องไปให้ถึงจุดนั้นนะครับถ้าไปถึงจุดนั้นแล้ว มันสบายมีความสุข ความสุขเกิดจากการปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ใช่เกิดจากด้านได้แล้ว แค่ลงมือทำมันก็มีความสุขแล้ว แค่เดินแค่นั่งเนี่ยไม่ต้องพูดว่าจิตสงบไม่สงบนะ แค่ได้เดินได้นั่งเนี่ยความสุขมันก็เกิดแล้ว ยังไม่เห็นผลอะไรเลยนะ นี่ก็คือเกิดจากการศรัทธากับประกอบด้วยปัญญา ไม่ใช่ว่าใครให้ทำเราจะทำของเราเอง วันพรุ่งนี้เนี่ย การไปฉันไปอะไรก็ดีเนาะ เคยบอกแล้วทุกครั้งนะ ใครที่ไปทานอาหารเป็นหมายเต็มนัมเบอร์หนึ่งไปก่อน พรุ่งนี้ลองไปเป็นคนที่สองที่สาม ดูใจนะ มันจะดิ้นไหมมันจะอยากไหม ถ้าใจดิ้นใจอยากเราก็จะได้กำหนดว่าโอ้กิเลสของเรานี่มันทุกวันนี้เราไม่รู้ตัวนะ ไปถึงก่อนเนี่ย จิตมันนำไปกิเลสมันนำไป วันพรุ่งนี้วันหยุดวันอะไรพวกนี้ลองดูเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนแล้วเราก็จะเห็นเลยนะ เขาเรียกว่ากิเลสเผาเรา มันจะรู้สึกร้อนอยากจะไปจิตมันกราบ กราบไปด้วยจิตมันก็นึกถึงไปด้วยว่าวันนี้มันมีอะไร ข้าวปลาอาหารไม่ไปไหนหรอกนะมันอยู่ที่เดิมนั่นแหละ มีให้พอเพียง ฉะนั้นคำว่าอาหาระสปายะ ต้องระวังนะ ไม่ใช่ว่าอาหารดีอาหารอร่อยอย่างเดียวนะ เรานั่นแหละนะก็จะเป็นกำหนดมองให้เห็นประโยชน์ด้วย กินอาหารที่มี คุณค่ามีประโยชน์ สำคัญคือตอนที่เราฉันตอนที่เรากินนั่นแหละ อย่าให้กิเลสมันเผาเราเผาตั้งแต่ก่อนที่จะไป ฉะนั้น ให้สังเกตกิเลสอย่างที่บอกนะ อย่างเวลาเลิกก็เหมือนกัน 10:30 บางคนก็ ไปก่อนบางคนก็กราบพระรออะไรอย่างเงี้ยลองสังเกตดูดิ ก็เลยตัณหานำหน้ามีความอยากนำหน้า ในการดูว่าเรามีกิเลสหรือไม่มีกิเลสกิเลสเผาเราหรือไม่เผาเรานะดูด้วยตัวเอง นะ ถ้าเห็นเมื่อไหร่ก็ ต้องรีบกำหนดทันที อยากไปเนาะอยากไปเนาะอยากไปเนาะ จนจิตอยากจะไปมันดับลง ดับลงแล้วเราก็ค่อยไป อย่าไปทั้งที่จิตมันอยาก อย่างอื่นก็เช่นเดียวกันนะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเห็นอะไรก็ไม่วิเศษ เท่าเห็นกิเลสตัวเอง ต้องระวังเนาะ ถ้าเราไม่เห็นกิเลสตัวเองกิเลสของเรานะจะไปทำร้ายคนอื่น ไปทำร้ายตัวเอง ฉะนั้นเห็นอย่างอื่นไม่สำคัญเท่าเห็นกิเลสตัวนี้การจะเห็นกิเลสตัวนี้ก็ต้องอาศัยตัวของสติ และตัวที่ดีที่สุด ก็คือตัวของต้นจิต ใจมันทั้งหมด ขันธ์ห้ามันอยู่ที่ใจนะ ถ้าใจสั่งมันก็ไปแล้วถ้าใจไม่สั่งมันก็ไม่ไป อะไรจะเป็นตัวรู้คือตัวของสติที่พวกเราสั่งสมกันมานี่แหละ ลองสังเกตดูเนาะ ว่าเราสั่งสมกันมาได้เยอะแล้วมากแล้วหรือเปล่าทันไหม อันนี้ก็ฝึกทำให้อดทนอดกลั้น ถ้าตามใจมันไม่ใช่มาการมาฝึกเนาะ มันเป็นการมาสนองกิเลสแล้วเราก็อยากมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น วันไหนที่เราสามารถที่จะกำจัดนะอดทนได้นะ ตรงนั้นแหละนะเป็นการพัฒนาของเรา พัฒนาไม่ใช่นั่งนาน นั่งได้นิ่ง หรือว่ามาอยู่ศาลาทั้งวันทั้งคืนก็ไม่ใช่ตัวนั้น เพียงตัวเดียว ต้องมีตัวของการกำหนดได้ด้วยนะ แล้วก็นั่ง นิ่งนั่งเฉยนี่ก็ต้องระวังเนาะ เพราะเวลามาส่งอารมณ์เนี่ยเราก็โยคีก็จะไม่บอกเนาะ อาการเป็นยังไงเนี่ยเขาจะเล่าไม่ได้เพราะว่าอะไร พอนั่งแล้วมันไม่ได้ดูเนี่ยนั่งแล้วมันหายไปเงียบไป ประสบการณ์มีด้วยกันทุกคนอาจจะมากกันน้อยแค่นั้นเอง แล้วไอ้ตัวนี้มันมีไอ้ตัวนันทิความเพลินด้วยนะบอกให้ก่อนนะ ความที่นันเพลินมันจะทำให้เราอยากจะอยู่อย่างนั้นน่ะ รู้ ว่าไม่ได้กำหนดหายไปไม่ได้กำหนด ครูบาอาจารย์บอกว่าให้ขยับตัวนะถ้าตัวย่อตัวงอ หรือไม่งั้นก็กำหนด เพิ่มพลังของวิริยะ นั่งหนอถูกหนอนั่งหนอถูกหนอนั่งหนอถูกหนอสัก 3-5 นาที 3-5 นาทีพอตื่นแล้วก็ค่อยไปกำหนดเหมือนเดิมพองหนอยุบหนอ ถ้าไม่เปลี่ยนมันก็จะสะสมพลังไปเรื่อยๆนั่งอยู่นะกำลังของสมาธิก็มีกำลังของถีนมิทธะก็มี กำลังของปัสสัทธิความสงบก็มีนะพวกนี้โดยเนื้อหาของมันมันจะมีตัวเพลิดเพลินอยู่ทั้งหมดเลยเขาเรียกว่านันทิ ความเพลิดเพลินในอาการต่างๆที่เกิดขึ้น ฉะนั้นให้ทุกท่านได้สังเกตนะอย่าไปตามนะถ้าตามแล้วก็ จะเป็นอยู่อย่างนั้นตลอดไปนะแล้วก็แก้ไขไม่ได้แล้วเขามีกำลังมากเลยนะอาการอย่างนี้นะ ฉะนั้นเราอย่าไปตามเขาไม่ไหวจริงๆก็ลุกขึ้นเดินจงกรม เดินจงกรมแล้วก็ค่อยกลับมานั่งใหม่ แล้วก็อีบทย่อยก็เพียรพยายามทำนะมันจะช่วยด้วยมันมีกำลังอีบทย่อยนี่ อีบทย่อยนี่จะเป็นตัวช่วยทุกๆอย่างนะถ้าได้บทย่อยได้ดีแล้วนะการกำหนดอะไรก็จะทันหมด แล้วก็ต้นจิตนี่ก็จะเป็นตัวช่วยได้อย่างดีเลยนะเนี่ยอานิสงส์ของเขานะหนึ่งจะทำให้อากัปกิริยาช้าลง สองเป็นเหตุให้กำหนดอีบทย่อยได้ง่ายขึ้น แล้วก็สาม เราจะเข้าใจมากขึ้นว่าการเคลื่อนไหวเนี่ย ไม่ใช่ตัวของเราเคลื่อนไหวกายเคลื่อนไหวแต่เป็นจิตที่สั่งอยู่ข้างใน ก็จะเริ่ม จับทางของมันได้ใจเนี่ยสำคัญที่สุด ใจประเสริฐที่สุด ถ้าใจเราดีการพูดก็จะพูดคำดีๆคิดก็จะคิดในสิ่งที่ดีทำก็ทำในสิ่งที่ดี แต่ถ้าใจไม่ดีแล้วก็ยากนะ ฉะนั้นเรามาอบรมจิตนี่ก็ให้มาใส่ใจ ในการดูจิตด้วยดูจิตดูง่ายที่สุดก็คือ ดูตัวอย่าง นะก่อนที่จะทำนั่นทำนี่ทุกๆอย่าง แล้วอายตนะหกดูให้ครบเนาะการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการถูกต้องสัมผัส นะถ้ามีความชอบอยู่ภายในนั้นต้องกำหนดไม่ชอบก็ต้องกำหนด เพราะอย่างที่หลวงพ่อท่านบอกนะว่าที่เกิดของกิเลส ก็คืออายตนะทั้งหก ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ การสัมผัส การนึกคิดนี่ก็เพลินนะมีความสุขเหมือนกันนะ บางคนว่าโอ้ยอาจารย์ทำไมมันคิดมากท่านสังเกตดูไหมว่าใจมันชอบคิด ไม่รู้ถ้ารู้ตัวนี้เรากำหนดชอบเนาะชอบเนาะชอบเนาะ พอความชอบมันคลายแล้วดับไปแล้วไม่มีแล้ว ต่อไปมันก็ แรงสะสมมันก็น้อยไปน้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะ ฉะนั้นพรุ่งนี้วันอาคัมเป็นวันดีด้วยนะญาติโยมที่อยู่ที่บ้านก็ทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาตามกำลัง พวกเราที่อยู่ที่นี่ก็ขอให้ตั้งใจทำให้ยิ่งขึ้นให้มากขึ้น นะทำเป็นพุทธบูชานะธรรมบูชาสังฆบูชาอาจาริยบูชา ให้กับมาตาปิตุพ่อแม่ของเรา ตั้งใจที่จะทำให้กับคนอื่นนะมันจะมีพลังในการทำยิ่งขึ้นนะ ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะ ต่อไปก็ฟังเทปหลวงพ่อเหมือนเดิมนะถ้าเจ้าหน้าที่พร้อมแล้วก็เปิดได้เนาะ